สวัสดีครับนายจาก Seen Garage นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับการเคลือบเซรามิกของรถ Porsche Taycan นะครับสำหรับวันนี้เรามีทำอะไรให้บ้างนะครับ เดี๋ยวพามา walk through กัน รายการแรกนะครับจะเป็นการ wrap ตัวหลังคาแก้วสีดำเงานะครับ เป็นเกรด PET นะครับพรีเมียม ห้า ปีนะครับ รายการที่สองนะครับจะเป็นการเคลือบเซรามิก สาม เอ็ม นะครับก็จะทำการขัดสีเต็มระบบ ลบผิวส้มให้เฉพาะจุดนะครับ แล้วก็เคลือบเซรามิก สาม เอ็ม นะครับ ตัวนี้จะเคลือบทุกจุดเลยก็คือตัวรถผิวกระจกนะครับ พื้นที่ที่เป็นพลาสติกดำด้าน พวกไฟหน้าไฟท้ายนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กซ์เองนะครับ ก็เคลือบให้ด้วย นะฮะแล้วก็ รายการสุดท้ายนะครับ ลูกค้าจะเพิ่มเติมในส่วนการติดฟิล์มใสกันรอยหน้าจอนะครับ ซึ่งจะเป็นฟิล์มแบบติดแห้งอายุ ห้า ปีนะครับ ยี่ห้อ iProtect NanoGuard ตัว เก้า เอช นะครับ อายุ ห้า ปี ก็ในขั้นตอนการทำงานเป็นยังไง บรรยากาศทำงานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปรับชมในคลิปกันครับ
ก็สำหรับขั้นตอนแรกนะครับรถเข้ามาก็เหมือนกับทุกคันที่เคยทำคลิปนะครับ ก็เข้าล้างก่อน ก็มีตั้งแต่ขั้นตอนการฉีดโฟมนะครับ ไล่ฝุ่นการ pre-wash นะครับ แล้วก็การแปรงตามซอกตามมุมต่างๆนะครับ เพื่อให้ make sure ว่ารถของเราจะสะอาดมากที่สุดก่อนที่จะทำการขัดสีนะครับ แล้วก็หลังจาก pre-wash เสร็จนะครับ ก็จะทำการ contact wash หรือว่าถูรถนะครับ แล้วก็ไล่น้ำรอบสุดท้ายแล้วก็เป่าแห้ง เพื่อที่จะนำรถเข้าไปผ่านขั้นตอนการขัดสีต่อไปนะครับ หลังจากเราล้างเสร็จนะครับ ก็จะเอารถเข้าห้อง สำหรับการ wrap แล้วก็ขัดเคลือบต่อนะครับ โดยขั้นตอนแรกอันนี้เราก็จะทำการลูบดินน้ำมัน สาม เอ็ม ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการดูดคราบฝังแน่น ขจัดคราบฝังแน่นที่การล้างไม่สามารถเอาออกได้นะครับ ก็ได้แก่พวก traffic film ต่างๆนะครับ industrial fallout ต่างๆ พวกขี้นกยางไม้ที่ยังหลงเหลืออยู่จากการล้างนะครับ เราก็จะลูบดินน้ำมันเพื่อดูดคราบพวกนี้ออกมาจากชั้นผิว หลังจากลูบดินน้ำมันเสร็จนะครับ เราก็จะให้ทางช่างของร้านเนี่ยทำการตรวจรอยก่อน ว่ามีรอยลึกหรือว่ารอยหินกระเทาะรอยข่วนรอย ขูดอะไรตรงไหนไหมนะครับ แล้วก็ใช้ตัวกระดาษกาวแปะและถ่ายรูปทิ้งไว้นะครับ ก็สำหรับ Taycan คันนี้นะครับ จะมีการเพิ่มเติมในส่วนการ wrap หลังคาดำเงานะครับให้ feeling คล้ายๆกับพวกรถที่เป็นหลังคาซันรูฟอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับขั้นตอนก็จะมีการ marking ตามขอบหน้าขอบหลังนะครับ ด้วยตัวเทปกาวนะครับ เพราะเวลาเราตัดเนี่ยเราจะใช้คัตเตอร์ตัดบริเวณตัวกระจกที่อยู่เลยตัวชิ้นงานสีรถเข้าไปนะครับ แต่สำหรับขอบด้านข้างเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวด้ายตัดหรือว่า knifeless นะครับ เราก็ทำการวาง knifeless tape เนี่ยทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย ซึ่งตัว knifeless tape เนี่ยข้อดีก็คือมันจะช่วยลดการใช้คัตเตอร์กรีดตรงบนตัวรถนะครับ ก็ช่วยให้ท่านลูกค้า make sure ได้ว่าจะไม่มีรอยคัตเตอร์กลับไปที่บ้านนะครับ ในขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ process การขัดสีแล้วก็ลงเคลือบเซรามิกต่อนะครับ โดยในขั้นตอนแรกก็จะเป็นการ marking เทปกาวนะครับในบริเวณที่สุ่มเสี่ยงต่อการขัดสีนะครับ เช่นบริเวณโลโก้ บริเวณสันขอบ ชิ้นงานนะครับ บริเวณพวกพลาสติกดำด้านทั้งหลายนะครับ หลังจาก marking เรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการขัดปรับผิวส้มนะครับ เนื่องจากว่าแพ็กเกจในแพ็กเกจ Deluxe ตัวนี้นะครับ เราจะมีการขัดปรับผิวส้มเฉพาะจุดให้นะครับ โดย วิธีการที่ใช้ก็คือจะใช้เครื่องขัดโรตารี่กับตัวใบเดนิมหรือว่าใบผ้ายีนนะครับ เพื่อตัดหน้าคลื่นแลกเกอร์ออกนะครับก็ ข้อดีของวิธีนี้ก็คือแลกเกอร์จะหายไปน้อยมากๆนะครับ ประมาณแค่ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ไมครอนนะครับถ้าถามว่ารถป้ายแดงจำเป็นต้องปรับผิวส้มไหมต้องบอกว่าจริงๆแล้วแต่นะครับแล้วแต่ล็อตการผลิตแล้วแต่ยี่ห้อรถเพราะแต่ละคันก็ผิวส้มออกมาไม่เหมือนกันบางคันผิวส้มเยอะมากๆก็จะทำให้รถดูไม่เงานะครับซึ่งในแพ็กเกจ Deluxe เราก็จะทำการปรับให้ทุกคันเลย ซึ่งก็จะทำให้ได้ความเงาคล้ายๆกับพวกผิวกระจกหรือว่า Mirror Finish นะครับในบริเวณที่เราทำการปรับให้ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ process การขัดหยาบหรือว่าการขัด compounding ขัดลบรอยนะครับโดยรอยที่จะลบเนี่ยก็จะได้แก่พวกรอยจากการใช้งานนะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นป้ายขาวเนาะก็จะมีการใช้งานมาในระดับหนึ่งแล้วก็จะมีรอยบ้างริ้วรอยจากการใช้งานปกตินะครับเราก็จะทำการขัด compounding ในการลบรอยนะครับรวมถึงรอยจากใบเดนิมที่เราใช้ปรับผิวส้มด้วยนะครับโดยในขั้นตอนนี้นะครับก็จะมีทั้งใช้ในส่วนของเครื่องโรตารี่เอง แล้วก็มีในส่วนการใช้เครื่อง ดี เอ นะครับกับตัวน้ำยา One Step Finish ของ สาม เอ็ม นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะทำการขัด polishing หรือว่าขัดละเอียดนะครับโดยใบฟองน้ำที่ใช้ก็จะเป็นใบที่มีความละเอียดความอ่อนนุ่มค่อนข้างมากนะครับจะใช้คู่กับน้ำยาขัด สาม เอ็ม เบอร์ สาม นะครับ Ultra Fine Polishing นะครับโดยในขั้นตอนนี้จุดประสงค์หลักๆ ก็คือเป็นการลบพวกรอยใบขัดที่ยังหลงเหลืออยู่บนชั้นผิวนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็ลบในส่วนพวกคราบน้ำยาที่เหนียวติดชั้นผิวนะครับต้องบอกว่าน้ำยาบางตัวเนี่ย มันมันมีความเหนียวและยิ่งไปเจอรถที่สีเหนียวเนี่ยมันจะทำให้ โดยทั่วไปแล้วเช็ดน้ำยาได้ออกยากมากแล้วก็ต้องใช้ตัวเบอร์สามเนี่ยน้ำยาเบอร์สามเนี่ยในการลบเคลียร์คราบน้ำยาพวกนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็หลังจากขัดสีเสร็จเราก็จะเช็ดพวกคราบยาขัดนะครับโดยใช้ ตัวแปรงนะครับแปรงตามซอกตามร่องจะเป็นแปรงอ่อนแปรงแข็งก็แล้วแต่สภาพผิวหน้างานนะครับว่าจะเป็นแบบไหนแล้วก็จะมีการเช็ดตัวแอลกอฮอล์นะครับบนบริเวณพื้นผิวที่เราจะทำการเคลือบตัวเซรามิกต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณสีรถบริเวณกระจกพลาสติกล้อแม็กนะครับที่เราจะทำการเคลือบเราก็จะเช็ดตัวแอลกอฮอล์เพื่อล้างคราบมันคราบแว็กซ์ของตัวยาขัดนะครับหรือว่าสารที่ตกค้างหลงเหลืออยู่นะครับที่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับก็จะใช้ตัว ไอ พี เอ ผสม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเช็ดพวกนี้แล้วก็จะมีหลังจากนั้นจะมีการส่องตรวจรอยนะครับเพื่อ make sure ว่าจะไม่หลงเหลือพวกรอยใบขัดรอยโฮโลแกรมนะครับทิ้งไว้ข้างหลังนะครับบนสีรถของลูกค้า เอาละครับก็มาถึงขั้นตอนการเคลือบเซรามิกกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราขัดสีตรวจรอยอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะทำการเคลือบเซรามิกบนสีรถก่อนนะครับ โดยน้ำยาที่ทางร้านใช้สำหรับแพ็กเกจ Deluxe นะครับ ก็จะเป็นตัวน้ำยา สามเอ็ม Ceramic Coating รหัส สามเก้าเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ จะทำการเคลือบหนึ่ง layer อายุน้ำยาสูงสุด สาม ปีนะครับ ก็สำหรับตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือเป็นสารไซล็อกเซนเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถเคลือบได้ทั้งสีรถ เคลือบได้ทั้งบริเวณไฟหน้าไฟหลัง บริเวณพลาสติกดิบนะครับ หรือว่าพลาสติกดำด้าน บริเวณกระจกก็ได้ ล้อแม็กก็ได้นะครับ เรียกได้ว่า versatile มากนะครับ สามารถเคลือบได้ทุกสภาพผิวเลย ซึ่งข้อดีหลักๆสำหรับการเคลือบเซรามิกบนสีรถนะครับ ก็ทำให้รถของเราเงางามตลอดอายุการใช้งานนะครับทำให้ล้างรถง่ายนะครับ ช่วยยืดอายุสีรถจากรังสี ยู วี นะครับ ช่วยป้องกันรังสี ยู วี แล้วก็ช่วยป้องกันสีรถจากพวกขี้นกยางไม้ แล้วก็มลภาวะต่างๆนะครับทำให้กัดสีรถได้ช้าลงนะครับ ช่วยชะลอการกัดกร่อนของพวกสารเหล่านี้นะครับ แล้วก็มันจะช่วยให้เวลาเราล้างรถการเกิดรอยขนแมวเนี่ยจะเกิดได้ช้าลงนะครับ พูดง่ายๆก็คือรถจะเงางามมากขึ้นนานขึ้นนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนเดียวกันนี้นะครับ เราก็จะทำการเคลือบบริเวณทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟหลังของรถคันนี้ด้วยเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวสารเคลือบเซรามิกอย่างที่บอกเป็นสารไซล็อกเซนที่สามารถติดบนได้หลากหลายสภาพผิวมากนะครับ ซึ่งในการใช้สารไซล็อกเซนในการเคลือบตัวนี้จะไม่ทำให้ตัวโคมไฟของเรามีอาการเหลืองนะครับ เหมือนกับพวกเวลาใช้พวกน้ำยาที่เป็น wax base เคลือบนะครับ กลับกันนะครับก็จะช่วยชะลอทำให้พวกสารที่เคลือบโคมไฟนะครับของเราเหลืองช้าลง ต่อมานะครับก็จะทำการเคลือบเซรามิกบนกระจกนะครับ โดยในขั้นตอนเคลือบเซรามิกกระจกเนี่ยขอแบ่งเป็นขั้นตอน สอง ขั้นตอนหลักๆ ก็คือขั้นตอนแรกจะฉีดตัวน้ำยา สามเอ็ม Glass Pre-Treatment นะครับหรือว่าน้ำยาประสานผิวนะครับทำให้ตัว สามเอ็ม Ceramic Coating ของเราเนี่ยเกาะบนกระจกได้นานยิ่งขึ้นนะครับ สูงสุดถึง หนึ่ง ปีต่อการทำหนึ่งครั้งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะลงแล้วก็เราจะลงตัวน้ำยา สามเอ็ม Ceramic Coating ภายใน สิบห้า นาทีนะครับถัดมาหลังจากลงตัวน้ำยา Glass Pre-Treatment เสร็จก็จะทาตัวน้ำยาเซรามิกนะครับเป็นตัวเดียวที่ใช้ทาบนสีรถบนกระจกรอบคันเลยนะครับ ประโยชน์หลักๆของการเคลือบกระจกนะครับก็ช่วยลดการเกิดคราบน้ำบนกระจกทำให้กระจกของเราเลอะยากขึ้นล้างง่ายขึ้นนะครับพวกมลภาวะที่จะเกาะบนกระจกและทำให้กระจกเราสากเนี่ยก็จะเกิดได้ยากขึ้นนะครับก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณนี้แล้วก็จะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ โดยเฉพาะเวลาฝนตก อย่างช่วงนี้หน้าร้อนก็จริง แต่ว่ามีฝนตกประปรายนะครับ เวลาฝนตกถ้าเราเคลือบกระจกมาใครที่เคยเคลือบก็จะรู้ดีนะครับ มันจะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่าตัวน้ำตัวเม็ดน้ำเองนะครับ จะ เกาะตัวเป็นเม็ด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 ทำให้เวลาเรามองออกมาจากข้างในมองทางได้ชัดขึ้น ถัดมานะครับเราจะทำการเคลือบบริเวณพลาสติกดิบหรือว่าพลาสติกดำด้านนะครับ raw plastic ของตัวรถนะครับซึ่งต้องบอก Porsche Taycan คันนี้นะครับบริเวณที่เป็นพลาสติกดิบหรือพลาสติกดำด้านก็ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับตัวนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำยา สาม เอ็ม Ceramic Coating เหมือนเดิมนะครับก็ติดทนนานสูงสุด หนึ่ง ปีนะครับบนพลาสติก ดิบหรือว่าพลาสติกดำด้านก็ทำให้พลาสติกของเราดูเงาดูใหม่นะครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของพวกพลาสติกที่เป็นพลาสติกดำด้านหรือพลาสติกดิบเหล่านี้นะครับบางคนนะครับที่รถใช้งานมานานๆแล้วไม่เคยเคลือบพลาสติกเลยหรือว่าเคลือบแว็กซ์แต่ว่าไม่ต่อเนื่องนะครับจะสังเกตได้ว่าอายุการใช้งานของพลาสติก trim พวกนี้มันจะสั้นนะครับเวลาใกล้หมดอายุมันจะเกิดอาการขาวซีดนะครับแล้วก็แตกนะครับซึ่ง การเคลือบเซรามิกเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการดูแลพลาสติกพวกนี้แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของพลาสติกพวกนี้ให้อยู่ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ ใน part สุดท้ายที่เราจะทำการเคลือบเซรามิกนะครับก็จะเป็นบริเวณตัวล้อแม็กซ์นะครับทั้งหน้าตรงแล้วก็ในร่องนะครับโดยในการเคลือบทางช่างก็จะถอดตัว Applicator Box ออกนะครับเพื่อให้เข้าตามซอกตามร่องได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็ตัวนี้จะติดทนบนล้อแม็กซ์สูงสุดถึงหนึ่งปีนะครับก็ช่วยให้ล้อแม็กของเราเลอะยากขึ้นนะครับโดยเฉพาะพวกรถตระกูลรถยุโรปที่เบรกค่อนข้างจะใหญ่นะครับตัวเนี้ยมันจะเกิดเขาเรียกว่าตัว iron หรือว่าผงเบรกเกาะติดตัวล้อแม็กค่อนข้างง่ายนะครับซึ่งในการเคลือบเซรามิกเนี่ยก็จะช่วยให้ผงเบรกพวกเนี้ยเกาะติดล้อแม็กของเราได้ยากมากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาล้างรถนะครับล้างล้อก็จะล้างได้ง่ายล้อก็จะดูเงางามดูสะอาดนะครับ นะครับเราจะเคลือบตัวน้ำยาที่เป็นสูตร Wax Base ของทาง สาม เอ็ม นะครับได้แก่บริเวณห้องเครื่องนะครับสำหรับ Porsche Taycan คันนี้นะครับก็จะเป็นตัวช่องเก็บสัมภาระด้านหน้านะครับก็จะมีพลาสติกดำด้านทั้งหมดเลยนะครับในบริเวณนี้เราจะใช้เป็นตัวน้ำยา Wax Base นะครับเป็น สาม เอ็ม Engine and Plastic Dressing นะครับในการเคลือบ แล้วก็บริเวณหน้ายางนะครับอันนี้เราก็จะเคลือบเป็นตัว สาม เอ็ม Tire Dressing นะครับก็ช่วยให้ยางของเราดูเงาดูใหม่นะครับแล้วก็ไม่ให้หน้ายางรักษาไม่ให้หน้ายางของเรานะครับเกิดการแตกการแห้งนะครับ แล้วก็ใน part สุดท้ายที่จะทำการเคลือบน้ำยา Wax Base นะครับก็คือตัวภายในนะครับก็จะเคลือบเป็นน้ำยาสูตร Wax Base สูตรเฉพาะภายในของตัว สาม เอ็ม Leather and Vinyl Restorer นะครับตัวนี้ก็จะไม่มีกลิ่นนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับก็ทำให้ เวลาเราเข้าไปขับนะครับหรือว่าลูกค้าเข้าไปขับนะครับก็จะไม่รู้สึกเหนียวรำคาญตัวนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ช่วยยืดอายุนะครับของตัวพลาสติกคอนโซลแล้วก็เบาะหนังนะครับของตัวรถ แล้วก็สำหรับ Porsche Taycan คันนี้นะครับบริเวณภายในจะมีการเพิ่มเติมในส่วนตัวฟิล์มใสกันรอยแบบติดตั้งแห้งนะครับเป็นยี่ห้อของ iProtect นะครับเป็นฟิล์มกระจก iProtect NanoGuard เก้า เอช นะครับอายุการใช้งาน ห้าถึงเจ็ด ปีนะครับก็ตัวนี้จะกันรอยขีดข่วนได้ดีกว่าพวก ที พี ยู ทั่วไปนะครับมีความใสที่มากกว่านะครับแล้วก็กันพวกรอยนิ้วมือด้วยนะครับก็เบ็ดเสร็จแล้วดีกว่า ที พี ยู ทุกประการแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นแบบติดแห้งก็จะไม่เสี่ยงต่อพวก ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการที่น้ำเวลาเราติดจะไปเข้าจอนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย ก็สำหรับคันนี้นะครับก็จะเลือกติดเป็นเฉพาะจุดก็คือบริเวณหน้าจอเกียร์นะครับ ตรงกลางเท่านั้นนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเคลือบเซรามิก สาม เอ็ม Deluxe Package นะครับกับรถ Porsche Taycan คันนี้นะครับ คันนี้ก็ recap กันนิดนึง มีการปรับสภาพผิวแบบเต็มระบบนะครับ มีการปรับผิวส้มให้เฉพาะจุดนะครับ แล้วก็เคลือบเซรามิก สาม เอ็ม Ceramic Coating สามเก้าเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ทุกภาคส่วนทุกจุดบนตัวรถนะครับ ภายนอกนะครับ ส่วนภายในก็จะเคลือบเป็นน้ำยา Wax Base ปกตินะครับ แล้วก็คันนี้จะมีในส่วนการ wrap หลังคาดำเงานะครับ ตรงกลางที่คล้ายๆพวกหลังคาดำแก้วนะครับ แล้วก็จะมีการติดฟิล์มกันรอยนะครับภายในนะครับ เป็นฟิล์มหน้าจอตัว iProtect Nano Guard เก้า เอช นะครับ เป็นแบบติดแห้งนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจทำบริการเคลือบแก้ว หรือติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ เพื่อรักษาสีรถ เพื่อรักษาภายในรถของคุณนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นลิงก์ไลน์นะครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์เบอร์โทรนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนมาปรึกษากันก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และให้ท่านไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับการดูแลรักษารถยนต์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ